ปะโล ในชีวิตของคนเราเนี่ยก็ต้องประสบปัญหากับเรื่องที่ดีที่สุดและเรื่องที่ร้ายที่สุด แล้วเรื่องที่ดีที่สุดของเพื่อนๆคืออะไร ส่วนเรื่องที่เลวร้ายแย่สุดๆของเพื่อนๆคือเรื่องไหน อย่าลืมคอมเมนต์ที่ใต้ล่างคลิปนี้นะ เดี๋ยวแอดลงไปอ่านเนาะ ซึ่งแน่นอนว่ามนุษย์ทุกคนบนโลกเนี่ยไม่มีใครที่จะโชคดีตลอดไป หรือก็ไม่มีใครที่จะซวยซ้ำซวยซ้อนตลอดไปเช่นกัน มันต้องมีสักวันที่เป็นของคุณแหละ ถูกไหม และวันนี้แหละ เอส พี วาย มี ยี่สิบ ความซวยที่เหมือนถูกสวรรค์แกล้ง จะซวยสักแค่ไหน ไปติดตามกันเลย ยี่สิบ เมื่อมีการก่อเหตุ ตำรวจก็ได้มาคลี่คลายคดีและช่วยจับคนร้าย ซึ่งแน่นอนว่าก็จับได้นะ แต่ อีกคนที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ว่าคนนั้นคือคนร้ายคือ แม่ลูกที่นอนตรงนั้นคงจะนุ่มดีสินะ ถึงได้ไปนอนทับขนาดนี้ สิบเก้า เมื่อท่อประปาหลักของเมืองแตก สิ่งที่สวยนั้นก็คือ บังเอิญบังเอิญ หน้าบ้าน หน้าต่าง บ้านของคุณทั้งหลังตั้งอยู่ข้างหน้าท่อประปาพอดี มันบังเอิญสุดๆที่ความซวยจะมาถึงหน้าบ้านของคุณ เมื่อไหร่ก็ไม่รู้สินะ สิบแปด เมื่อเห็นรูปนี้คุณผู้ชมจงจำไว้ให้ขึ้นใจว่า อย่าได้ท้อถอยต่อชีวิตเป็นอันขาด เมื่อลูกพี่คนนี้เขาทำลูกปัดขนาด สอง มิลลิเมตร หกลงพื้นหมดเลย และตอนนี้ลูกพี่เขาก็ต้องคัดแยกสีทีละเม็ด นับพันนับหมื่นเม็ด แม่ไม่รู้ว่าเรื่องราวของชีวิตท่านผู้ชมจะเป็นยังไง แต่ดูตัวอย่างชีวิตของลูกพี่เขาไว้สุดแสนจะท้อ แต่ไม่เคยถอยนะ
ไหว ไหม บอกมา
สิบเจ็ด คือผมเป็นชาวเอเชียนะนะ และเทคโนโลยีสแกนใบหน้า มันก็บอกว่า เออ ลืมตาหน่อย แม่ แบบนี้เขาเรียกว่าถูกเทคโนโลยีบูลลี่หรือเปล่าเนี่ย ฮึม สิบหก และนี่ก็คือรถบรรทุกสองคันที่วิ่งด้วยความเร็วต่ำกว่า สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง มาเป็นเวลากว่า ยี่สิบ นาทีแล้ว ซึ่งแน่นอนมันมีรถต่อท้ายมากกว่า ห้าสิบ คันที่ขับตามตูดลูกพี่อยู่นะครับ สิบห้า และนี่ก็คือคนที่ซวยสุดๆ ซวยซ้ำซวยซ้อนอะไรจะซวยขนาดนี้ ชายหนุ่มชาวอังกฤษคนหนึ่งที่ถูกพบว่าเป็นโควิด สิบเก้า และยังเป็นโรคมาลาเรีย นอกจากนี้ยังเป็นไข้เลือดออกในอินเดียในขณะเดียวกัน ซวยซ้ำซวยซ้อนจริงๆ นอกจากนี้ลูกพี่เขายังถูกงูเห่ากัดอีกด้วยสิ แม่บทคนดวงจะซวยมันก็สุดจริงๆนะครับเนี่ย
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า ใหญ่ถึงไม่เข็นฆ่า
สิบสี่ และนี่ก็คือป้ายที่บอกว่าคนงานกำลังทำงานอยู่ Except John that guy does nothing ยกเว้นแต่ไอ้จอห์นนี่แหละที่มันไม่ทำใดๆเลย เรียกได้ว่าแอบอู้เก่งก็โดนเล่นงานแบบนี้แหละครับลูกพี่ สิบสาม และนี่สินะที่เรียกได้ว่าจอดผิดชีวิตเปลี่ยน เรียกได้ว่าประเทศที่มันหนาวๆเนี่ยมันเป็นอุปสรรคเยอะมากกว่าประเทศเขตร้อนนะครับลูกพี่ และนี่ก็คือที่จอดรถสำหรับรถยนต์ แต่ด้านมีจักรยานยนต์คันเท่มาจอดขวาง แต่ภายในไม่กี่นาทีต่อมา สิบเอ็ด คุณรู้หรือเปล่าล่ะว่าชื่อของพายุเฮอริเคนครั้งแรกที่ถูกตั้งชื่อโดยนายคลีเมนเรกในปี หนึ่งแปดห้าสอง ถึง หนึ่งเก้าสองสอง โดยนักกรมอุตุวิทยาชาวออสเตรเลียที่ตั้งชื่อพายุที่รุนแรงร้ายกาจเนี่ยตามชื่อของนักการเมืองที่เขาไม่ชอบ แม่ถ้ามาอยู่ที่ไทยก็คงจะเป็นพายุปลายจันทร์อังคารพุธ สิบ และเมื่อลูกพี่คนหนึ่งเขาโดนจับข้อหาขับรถเร็วเกินกำหนด อ้าว ตำรวจก็ทำถูกแล้วนี่ ขับรถเกินกำหนดก็ต้องโดนข้อหาถูกแม่ แต่ทว่า อีรถที่มันเร็วเกินกำหนด มันอยู่บนรถบรรทุก สรุปแล้วเนี่ย รถคันไหนกันแน่ที่ควรโดนล่ะครับลูกพี่ เก้า และนี่ก็คือชายผู้รอดชีวิตจากอุบัติเหตุเรือล่มในปี หนึ่งแปดเจ็ดหนึ่ง และเขาก็ได้รับบาดแผลทางจิตใจ จนกระทั่ง สี่สิบ ปีต่อมา ลูกพี่เอาชนะความกลัวด้วยการกลับมานั่งเรืออีกครั้ง แต่หารู้ไหมว่าเรือที่ลูกพี่นั่งอยู่มันคือไททานิก ในปี หนึ่งเก้าหนึ่งสอง
ทำไมถึงทำกับฉันได้
แปด และนี่ก็คือบอสของเขาที่ไม่รู้ว่าในซองเอกสารมันมีเงินสดอยู่เยอะมากๆเลยแหละ สรุปสุดท้ายความไม่รู้อิโนอินีก็เลยนำซองเอกสารนั้นไปใส่เครื่องทำลายเอกสาร เจ็ด และนี่ก็คือความรักความห่วงใยของแม่ยายที่เสิร์ฟเค้กให้ลูกสะใภ้ได้กินอย่างอร็ดอร่อย แต่สิ่งที่แปลกนั้นก็คือ ตัวอักษรที่อยู่บนเค้กคือตาย แม่คงรักกันจริงๆเลยเนอะ หก และนี่ก็คืออีกหนึ่งที่มาของคำว่าจอดผิดชีวิตเปลี่ยน ไม่รู้ว่าหลังจากเลิกงานลูกพี่จะกล้าขับรถไป หรือเดินกลับดี
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า ใหญ่ถึงไม่เข็นฆ่า
ห้า และนี่ก็คือรูปของชายที่ลางานกว่าสองสัปดาห์เพื่อไปปีนเขาคิริมันจาโรในแอฟริกา ซึ่งเขาใช้เวลากว่าเจ็ดวันจนมาถึงจุดสุดยอดของเขา แต่ไกด์ก็ได้ถ่ายรูปของเขาก่อนที่แบตมือถือเขาจะหมด เพราะว่าอุณหภูมิติดลบ ยี่สิบห้า องศา และนี่ก็คือรูปที่ได้
ทำไมถึงทำกับฉันได้
สี่ และนี่ก็คือหญิงสาวที่เธอยอมจ่ายเงินพิเศษเพื่อที่จะได้นั่งติดหน้าต่าง แต่กลับได้วิวเป็น แหม่เรียกได้ว่าโมเมนต์แบบนี้คนที่ขึ้นเครื่องบ่อยๆคงจะรู้กันดีว่ามันเฟลแค่ไหน สาม ในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ในประเทศฮอนดูรัสได้สร้างสะพานข้ามแม่น้ำแห่งหนึ่ง แต่ปรากฏว่ามันเกิดพายุเฮอริเคนขึ้น จึงทำให้เส้นทางของแม่น้ำเปลี่ยน แต่สะพานไม่เปลี่ยน สรุปสุดท้ายสะพานข้ามแม่น้ำก็คือไม่มีประโยชน์ใดๆเลย
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ที่ที่เธอกับฉันวันนี้เรานัดกัน
สอง หลังจากที่ช่างทำถนนเสร็จเรียบร้อยทุกอย่างปกติดี แต่จู่ๆกลับมี แหม่ก็เข้าใจแหละครับว่าลูกพี่อยากเดินบนถนนใหม่ๆ แต่เนี่ยมันใหม่ไปครับลูกพี่ มันยังไม่แห้งนะครับลูกพี่ หนึ่ง ผมโตมาเพิ่งรู้ว่าภาพที่ผมเห็นมันไม่ใช่รูปของผม แต่พ่อแม่ของผมไม่เคยที่จะเอารูปจากของแถมจากกรอบรูปออกเลยมาเป็นกว่าสิบ สิบปี และรูปรูปนี้ก็ไม่รู้ว่าใครกันแน่ ก็คือซื้อกรอบรูปมาก็มาตั้งเลย ไม่รู้ด้วยสิว่าเป็นรูปใครนะนะ แม่เจ็บแสบสุดๆ เป็นยังไงกันบ้างล่ะกับ ยี่สิบ ความซวยที่เหมือนโดนสวรรค์แกล้งนะนะ และของคุณผู้ชมล่ะ อย่าลืมลงไปคอมเมนต์ที่ใต้ล่างคลิปนี้เลย และก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เอส พี ไอ ด้วยล่ะ และเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ